สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะนำสินค้าที่มีความต้องการตามท้องตลาดเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับพลอยที่เรียกว่าบุษราคัมค่ะ พี่ๆคะก่อนที่จะไปเข้าถึงเรื่องของสินค้านะไอรินขอเกริ่นคำว่าบุษราคัมก่อนนะคะว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงนะคะ บุษราคัมเป็นพลอยประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แถมวันพฤหัสให้อีกวันหนึ่งก็ได้ ในกรณีที่บุษราคัมมีออกสีส้มๆเปิดๆวันพฤหัสถือว่าใช้ได้ และก็ยังเป็นพลอยประจำราศีพิจิกนะคะ หรือว่าเดือนพฤศจิกายนค่ะ ไม่เพียงแค่คนที่เกิดในวันและเดือนดังกล่าวนะคะ ที่มีความต้องการที่จะใช้บุษราคัมปัจจุบันคนที่อยากได้บุษราคัมไอรินเชื่อว่าทุกวันที่เกิด <laughs> เกิดวันไหนก็อยากได้ เกิดเดือนไหนก็อยากได้ เพราะอะไร เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยบุษราคัมเนี่ยมีความต้องการสูง แต่ว่าผลผลิตที่ได้หรือว่าถิ่นกำเนิดที่หาบุษราคัมได้มักจะหาได้น้อยลง เรียกว่าคุณภาพที่เจอในท้องตลาดมันค่อนข้างที่จะด้อยคุณภาพมากกว่าในสมัยก่อน และในถิ่นกำเนิดบุษราคัมทั่วโลกนะคะ เมืองไทยเนี่ยเป็นติด top form เรียกว่าเป็นเต็งหนึ่งสำหรับบุษราคัมที่มีความสวยงามมากที่สุด วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบุษราคัมทั้งหมด เจ็ด รายการ ซึ่งเป็นบุษราคัมที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเมืองไทย พี่ๆก็ทราบดีว่ามีอยู่สองแหล่งเนาะ มีกาญจนบุรีที่หนึ่งแหละ แล้วก็มีทางบริเวณจันทบุรี บริเวณบ่อพลอยของบางกระจะ วันนี้ทั้งหมดนะคะ เจ็ด ชิ้นจะมาจากบางกระจะ เอาละเริ่มกันที่รายการแรกเลยค่ะ ไอรินจะเริ่มนะคะ เริ่มต้นที่ไซส์พลอยเป็นหลักนะคะ เราจะเริ่มกับพลอยที่มีน้ำหนัก หกกะรัตหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ เป็นแหวนทั้งหมดนะสำหรับรายการในวันนี้ วงนี้ที่โดดเด่นมากๆนะคะ ก็ในส่วนของหน้าพลอยที่มีหน้ากว้างหรือ offset ของตัวพลอย แล้วก็ table ของพลอยอ่ะ กว้างมากๆ ในไซส์ของ หกกะรัตหกสิบสี่ สตางค์ ถ้าเป็นพลอยทั่วไปน่าจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของทองก่อน แหวนวงนี้เปอร์เซ็นต์ทองเราตรวจได้ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักมากถึง สิบจุดหนึ่งสาม กรัม เพชรประดับทั้งหมดจะอยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบเจ็ด ทุกเม็ดเลยนะคะ พี่ๆจะเห็นว่าฝังเพชรไว้ล้อม สอง ชั้น ชั้นในจะเป็นล้อมหนามเตยนะคะ ใช้เตยร่วม ด้านนอกจะเป็นฝังหุ้มยักษ์ขอบและไล่ระดับลดลงจากข้างในสูงสุดขอบนอกจะไล่ระดับต่ำสุดนะคะ น้ำ เก้าสิบเจ็ด วี วี เอส น้ำหนักเพชรมากถึง สองกะรัตห้าสิบหก สตางค์ค่ะ ในส่วนของบุษราคัมเม็ดนี้แกะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ หกกะรัตหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ สัดส่วนหน้ากว้างแหวนและความยาวนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ สองจุดสอง เซนคูณด้วย สองจุดหนึ่ง เซนค่ะ ไซส์แหวนวงนี้คือไซส์ ห้าสิบสาม ครึ่ง ทำไซส์เพิ่มและลดให้ฟรี สาม เบอร์นะคะ เกินจาก สาม เบอร์พี่ๆโปรดชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาทค่ะ ที่น่าสนใจสำหรับแหวนวงนี้นะคะ อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของสี พี่ๆจะเห็นว่าสีของเขาเนี่ยออกจะเป็นเหลืองอมน้ำตาลนะคะ โดยมากบุษราคัมที่มีลักษณะสีเหลืองอมน้ำตาลเนี่ยจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในบางกระจะของประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ เป็นสี character พิเศษที่ทั่วโลกไม่มี อย่างทุกวันนี้ที่สีที่นิยม ในเมืองไทยนะคะก็จะมีสีน้ำทองบ้าง สีน้ำแตงบ้าง แล้วก็สีน้ำโขง อย่างชิ้นนี้ก็ออกน้ำตาล เวลาส่งทำใบ cer เขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเป็น brownish yellow นะคะ ส่งต่อราคารายการแรกอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จัดว่าคุ้มมากๆเลยแหละ เพราะว่าแค่ในส่วนของทองและในส่วนของเพชรนะคะ ก็แทบจะแสนกว่าบาทแล้วนะคะ และในบุษราคัมนะคะที่มีความสะอาดสวยงามขนาดนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ขายกันตามท้องตลาดณปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไอรินเชื่อว่ากะรัตละหมื่นกว่าบาทแล้วนะคะ เอาเป็นว่าใครถูกใจแหวนวงนี้นะคะ สั่งซื้อสินค้าได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะไล่ระดับความใหญ่ของไซส์พลอยขึ้นไปเรื่อยๆ รายการที่สอง หนูไอรินใส่ให้ดู วิบวับมากๆ เท่าที่เรามองกันด้วยสายตานะคะ เรามองกันว่าเป็นสีเหลืองแหละ แต่ว่าสีเหลืองของเขาจะมี shading ของสีน้ำตาลปนเข้าไปเพียงเล็กน้อยนะคะเวลาส่งทำใบ cer พวกนี้จะระบุเป็นสีพวก bicolor ออกมาเป็นเหลืองแกมน้ำตาลประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สองตรงนี้นะคะ พี่ๆจะเห็นว่าเหลี่ยมของพลอยงดงามมากระยิบระยับจับตาน่าดูเลยนะคะ แล้วไซส์ก็ใหญ่ขึ้นไปอีกจากวงแรกเนาะในส่วนของแบบก็เป็นแบบที่หวานและคลาสสิกแบบลักษณะนี้นะคะไอรินจะใช้คำว่ามันดูแพงก็ได้ ในกรณีที่มีใช้เม็ดกลมนะคะ ควบรวมกับการฝัง taper แบบนี้นะคะทำให้ดูมีราคาดูมีสีสันขึ้นไปอีกเยอะเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองสำหรับแหวนวงนี้นะคะตรวจได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง สิบเอ็ดจุดแปดหก กรัมค่ะ เพชรประดับทั้งหมดจะอยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด นะคะ ความสะอาดมีตั้งแต่ วี เอส จนถึง วี วี เอส เลย ปริมาณของเพชรนะคะอยู่ที่ แปดสิบ เม็ด น้ำหนักเพชร สามกะรัตยี่สิบหก สตางค์ สวยงามเกินเบอร์มากๆค่ะ ในส่วนของพลอยที่พี่จะเห็นว่าใสกริบ นะคะ ไร้มลทินเลย งดงาม พลอยพวกนี้เป็นพลอยที่ rare item นะคะ ปัจจุบันเนี่ยพลอยจะหาไซส์เกิน ห้ากะรัตสำหรับบุษราคัมถือว่าเป็นเรื่องยาก บวกกับถ้าหาพลอยได้สะอาดขนาดนี้ต้องรีบคว้าเลยแหละค่ะ ในส่วนของบุษราคัมเม็ดนี้นะคะ แกะชั่งได้อยู่ที่ เจ็ดกะรัตสิบสอง สตางค์ สัดส่วนความยาวหน้าแหวนค่ะ มีความยาวอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซน มากับไซส์ ห้าสิบสี่ ครึ่ง เห็นไหมคะว่าท้องแหวนเนี่ยหนาแข็งแรงใช้ได้อยู่ ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์นะคะ เกินจาก สาม เบอร์พี่ๆชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาทค่ะ แหวนวงนี้ส่งต่อราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วนะ หนูไอรินมั่นใจ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ในราคานี้นะคะ เราจะมีใบรับรองพลอยให้หนึ่งเล่ม การันตีว่านี่คือบุษราคัมธรรมชาตินะคะ ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยบริเวณบ่อบางกระจะจังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ ทีนี้มาถึงคิวรายการที่สามแล้วนะคะ ซึ่งรายการที่สามจะเป็นไซส์พลอยที่ขยับมาถึง แปด กะรัตกว่าเลยค่ะ และเม็ดนี้มีความพรีเมียมมากๆตรงที่สีของเขานะคะ จะออกเป็นสีน้ำโขงและแล้วก็มีกลิ่นอายของสีน้ำตาลชัดๆเลยนะคะ อยู่ในเนื้อพลอย ที่สำคัญคือพลอยเนื้อค่อนข้างสะอาด และได้ไซส์ใหญ่บวกกับเพชรที่นำมาประดับเป็นเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ น้องน้อยคนสวยของเรานะคะ รายการที่สาม มากับเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้ ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ทองทั้งหมดวันนี้นะคะเกิน สิบแปด เค หมดเลย ในส่วนของทองค่ะ สีขาวที่เห็นนี้เป็นการชุบโรเดียมไว้นะคะ เนื้อทองเดิมเนี่ยเป็นสีทองค่ะ น้ำหนักทอง สิบสามจุดหนึ่งห้า กรัม เพชรประกอบทั้งหมดมีด้วยกัน สี่สิบสอง เม็ดค่ะพี่ๆ ซึ่งไซส์ของเพชรแต่ละเม็ดเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย เว้นที่ก้านก็จะเป็นไซส์ประมาณ หนึ่ง ตัง เห็นไหมคะ การล้อมเพชรสองชั้นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เรียกว่าทำให้แหวนเนี่ยดูหรูหราขึ้นไปอีก เพชรทั้งหมด สี่สิบสอง เม็ดน้ำหนักมากถึง สี่กะรัตสิบสี่ สตางค์ค่ะ คุณภาพเพชรจะอยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบเจ็ด ทุกเม็ดนะคะ ความสะอาดสะอาดกริบค่ะ เป็น วี วี เอส เลย พลอยสะอาดอย่างเดียวไม่พอเพชรสะอาดมากกว่าอีกนะคะ อ่ะ ในส่วนของบุษราคัมค่ะ เม็ดนี้พี่ๆจะเห็นว่า shading ของเขาค่ะจะติดสีน้ำตาลออกเป็นสีน้ำโขง เวลาส่งทำใบ cer ก็จะเป็นสี yellow brown อะไรประมาณนี้เนาะ ไซส์ของเขาก็คือ แปดกะรัตเจ็ดสิบเก้า สตางค์ค่ะ ความยาวหน้าแหวน สาม เซน มากับไซส์ ห้าสิบสี่ ทำไซส์เพิ่มและลดฟรี สาม เบอร์ค่ะ เกินจาก สาม เบอร์ ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาทนะคะ วงนี้สะอาดกริบเลยและเพชรเยอะแยะมากมายนะคะ ส่งต่อในราคาเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สังเกตเนื้อพลอยนะคะว่ามีความใสมากๆ แล้วก็ขอบของเขาถูกเจียระไนให้มันดูระยิบระยับนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันรายการที่สี่เลย รายการที่สี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าน้องเขาน่ารักขนาดไหน ขยับขึ้นมาเป็นไซส์พรีเมียมขึ้นไปอีกนะคะ แล้ววงนี้เป็นไซส์เก้ากะรัตสองสตางค์ด้วยความที่ว่านะคะแบบของเขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีเวอร์ เนื่องจากว่าใช้ taper ประดับออกมานะคะ ยักขอบช่วยเม็ดกลมล้อมชั้นในมี taper ช่วยเนี่ยทำให้มีความโดดเด่นของชิ้นงาน แล้วมีความดูมีราศีดูสง่าขึ้นไปอีก ด้วย sizing ของพลอยเก้ากะรัตกว่าตรงนี้เราเรียกว่าเป็น premium size อีกนิดเดียวจะเป็นไซส์สิบแล้ว ราคาก็ไม่แตกต่างจากไซส์สิบเท่าไหร่นะคะ ความสวยงามแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยไอรินเชื่อว่า start up กันที่กะรัตละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อกะรัตเลย ในส่วนของทองนะคะ ตรวจทองได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนัก สิบสี่จุดสองสอง กรัม เพชรประดับทั้งหมดจะอยู่ในช่วง จี เอฟ Color คือเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ค่ะ ความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส ถึง วี วี เอส นะคะ ปริมาณเพชร หกสิบสาม เม็ด น้ำหนักเพชรตีกดๆไว้อยู่ที่ประมาณ สาม กะรัต และบุตรเม็ดนี้นะคะ มีความสวยงามนะคะ เจียระไนได้ดี เห็นไหมคะ ความสะอาดก็ค่อนข้างสูงค่ะน้ำหนัก เก้าจุดศูนย์สอง กะรัต ความยาวหน้าแหวน สองจุดแปด เซน และกว้าง สองจุดสาม เซน มากับไซส์ ห้าสิบสาม ครึ่ง ทำไซส์เพิ่มและลดฟรี สาม เบอร์นะคะ เกินจาก สาม เบอร์ ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาท ส่งต่อราคาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเนาะราคาดีมากๆเลยเห็นไหมคะแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีความคุ้มและมันมีความน่าสนใจของตัวเนื้อพลอยมันไม่ใช่แค่ถูกอย่างเดียวแต่ว่าคุณภาพเนี่ยมันเกินราคาไปเยอะมากเลยค่ะอย่างที่เรียนว่าเราจะหาของดีๆแบบนี้มารวมๆกันได้ถึงเจ็ดรายการอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะไอรินก็ทำงานเต็มที่หาของดีๆให้พี่ๆมานั่งดูกันนะคะอ่ะรายการที่ห้าค่ะชิ้นนี้อยากจะให้พี่ๆโฟกัสเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยชิ้นนี้ไอรินชอบเป็นพิเศษนะคะตรงที่ว่า พี่ๆจะเห็นแล้วเราดูพลอยกันในกล้องที่มีกำลังขยาย ยี่สิบห้า เท่าค่ะตัวพลอยเนี่ยแน่นอนมีความสะอาดแต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดอยากให้เห็น cutting ของเขาเห็นไหมคะเป็นการเจียระไนที่ตัดเหลี่ยมได้แบบขั้นสุดเลยระยิบระยับจับตามากเห็นไหมคะว่าการ cutting นะคะเจียระไนเหมือนสับปะรดอะค่ะตั้งแต่หน้าถึงก้นนะคะเจียระไนเยอะมากทีเดียว สภาพพลอยสมบูรณ์ด้วยบวกกับสีพลอยนะคะเป็นสีพลอยที่ออกจะเป็นน้ำทองกึ่งๆจะบิดไปทางน้ำโขงนะคะด้วยไซส์อีกต่างหากไซส์ของเม็ดนี้คือเกินสิบกะรัตพี่ๆจะทราบดีแล้วอะว่าสิบกะรัตส่วนใหญ่นะคะจะซื้อได้ในกรณีที่ไม่สวยนะคือพลอยแค่พอใช้ได้หางแถวเม็ดนึงก็กะรัตต้องมีหมื่นปลายๆแล้วค่ะไซส์สิบกะรัตณปัจจุบันห้าปีที่แล้วยังพอหาได้นะเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มหาไม่ค่อยไหวละเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะน้ำหนักทอง สิบสองจุดแปดแปด กรัมเพชรประดับทั้งหมดมีด้วยกันหนึ่งร้อยแปดเม็ดค่ะน้ำหนักรวมของเพชรก็คือสองกะรัตหกสตางค์ไซส์ของเพชรเล็กที่สุดจะเป็นหนึ่งตังและใหญ่ที่สุดไปถึงห้าตังนะคะสำหรับแหวนวงนี้ที่สำคัญก็คือว่าแหวนวงนี้ประดับด้วยเพชรน้ำเก้าสิบแปดบวกบวกค่ะความสะอาดเป็น วี เอส เนอะสัดส่วนหน้าแหวนค่ะความยาว สองจุดหก เซนกว้าง สองจุดสอง เซนไซส์แหวนมากับไซส์ห้าสิบสามครึ่งทำไซส์เพิ่มลดฟรีสามเบอร์เกินจากสามเบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละแปดร้อยบาทนะคะชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ไฮไลท์อีกหนึ่งรายการเลยส่งต่อราคาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพี่ๆเชื่อเถอะค่ะว่าไซส์พลอยเม็ดนี้สิบกะรัตดีไม่ดีถ้าซื้อตามท้องตลาดณเวลานี้นะคะดีไม่ดีเกินราคาที่เราขายทั้งเรือนอีกเนาะในราคานี้เราทำใบ cer ให้หนึ่งเล่มใบรับรองพลอยนะคะทุกทุกเม็ดทุกชิ้นที่นำมารีวิวในวันนี้เราทำให้หมดแล้วการันตีว่าเป็นบุษราคัมธรรมชาติค่ะตอนนี้เราเหลือกันสองรายการแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ห้าเนี่ยมันมีความพิเศษในแต่ละวงเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปพี่ๆต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าจะชอบอันไหนชิ้นไหนเหมาะกับตัวเองขยับไซส์พลอยใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะแต่ยังอยู่ในช่วงสิบกะรัตอยู่ค่ะรายการที่หกจะเป็นแหวนที่มีไซส์พลอยอยู่ที่สิบกะรัตห หกสิบแปด สตางค์ค่ะ ด้วยดีไซน์ของแบบแหวนนะคะ ก็ดีไซน์ก็เหมือนงานต่างประเทศเนาะใช้ taper นะคะเป็นองค์ประกอบในตัวช่วยเม็ดกลมทำให้มันดูมี detail นะคะเป็นงานดีไซเนอร์ขึ้นมาอีกค่ะ ในส่วนของเม็ดพลอยพี่ๆจะสังเกตว่าแทบจะทุกเม็ดเลยนะคะมีความสะอาดของเม็ดพลอยค่อนข้างมากนะคะ โดยการจัดเรียงเพชรฝังอย่างเป็นระเบียบบวกกับตัวพลอยสวยๆแบบนี้ทำให้ดูแพงมากขึ้นไปอีกค่ะ เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดสี่ กรัมนะคะ เพชรประดับทั้งหมด แปดสิบหก เม็ด อยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดมีตั้งแต่ วี เอส จนถึง วี วี เอส นะคะ น้ำหนักเพชรตีกดๆไว้ที่ สองกะรัตเก้าสิบเจ็ด สตางค์ และบุษราคัมเม็ดนี้นะคะ สีจะออกเป็นสีน้ำทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยติดสีน้ำตาลสักเท่าไหร่ค่ะ ไซส์ สิบกะรัตหกสิบแปด สตางค์ ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่มากปัจจุบันนะคะ อย่างที่เรียนว่าถ้าสะอาดแบบนี้กะรัตละ สองหมื่น ไม่ค่อยจะอยู่ ความยาวหน้าแหวน สองจุดแปด เซน มากับไซส์ ห้าสิบห้า ครึ่ง ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์นะคะ เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาทค่ะ แหวนวงนี้ส่งต่อในราคาพิเศษสุดๆนะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่ๆจะได้เห็นว่าเวลาใส่ขึ้นนิ้วค่ะ พลอยเป็นนางเอกอย่างเดียวไม่พอนะคะ คือองค์ประกอบในเรื่องของดีไซน์ของตัวเรือนเนี่ย ก็เป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นเหมือนกันเนาะ บางครั้งเนี่ยพี่ๆอาจจะชอบเม็ดกลมๆ บางคนชอบงานดีไซน์จัดๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของพลอยเนี่ยทุกเม็ดสวยหมด พี่ๆลองเลือกเสื้อผ้าของเขาว่าชอบแบบไหนเนาะ ต่อมาค่ะรายการสุดท้ายกันแล้ว เราเก็บชิ้นนี้ว่าเป็นรายการสุดท้ายเพราะว่าไซส์เขาใหญ่ที่สุด ใส่ขึ้นมือให้ดูนะคะ สีเห็นไหมคะ ที่น่าสนใจของแหวนวงนี้คือหนึ่งเลยในเรื่องของสี สีจะแตกต่างจากวงอื่นๆชัดมาก เพราะว่าเขาไม่มี shading ของสี brown หรือสีน้ำตาล เข้าไปผสมเจือเจือปนอยู่ในเม็ดสีของตัวพลอยเลย สีจะเห็นว่าเป็นเหลืองอร่ามเหลืองชัด คือถ้าอ่อนกว่านี้อีกนิดนึงก็จะออกเป็น feel น้ำแตงแล้วนะคะ เรามาดูกันกับไซส์ สิบสอง กะรัตกว่า ว้าวมากๆนะคะ ชิ้นนี้ดูไปดูมาเนี่ยเอาตรงๆว่าคล้ายๆกับสีน้ำแตงเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นสีน้ำแตง มันจะเป็นสีน้ำทองแท้ๆเนี่ยแหละค่ะ คือเป็นสีที่มีกลิ่นอายของสีเหลืองเพียวๆ ไม่ติดเจือสีอื่นค่ะ เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง สิบสามจุดสี่สาม กรัมค่ะ ที่น่าสนใจนอกเหนือจากตัวพลอยนะคะ ก็คือในส่วนของเพชรที่ใช้เพชรได้เปลืองมากสำหรับแหวนวงนี้ และไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพชรรวม สามสิบแปด เม็ด น้ำหนักเพชรคือ สามกะรัตหกสิบห้า สตางค์อะค่ะ ถือว่าใช้เพชรเปลืองจริงๆ และคุณภาพเพชรดีด้วยนะคะ อยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี วี เอส ทุกเม็ดค่ะ โดย sizing ของเพชรเม็ดใหญ่ๆที่ล้อมอยู่นะคะ จะเล็กสุดอยู่ที่ เจ็ด ตังค์ใหญ่สุด สิบสอง ตังค์ ด้านข้างก็จะเป็นไซส์หนึ่งตังฝังอยู่เนาะและพลอยเม็ดนี้นะคะน้ำหนักมากถึงสิบสองกะรัตเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะพี่ๆค่ะเม็ดนี้นะคะไอรินพยายามจะให้พี่ๆโฟกัสเข้าไปในเนื้อพลอยสักหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าเม็ดนี้จะมีลักษณะสายแร่เจือปนอยู่นะคะที่เรียกว่าหมาพลอยจะเป็นสีขาวๆเป็นเนื้อวุ้นๆบางๆตาอยู่ในเนื้อพลอยเดี๋ยวไอรินจะพยายามหามุมที่ให้พี่ๆโฟกัสได้ชัดนะมุมนี้อาจจะพอเห็นบางๆนะคะเรื่อยๆอยู่ในเนื้อพลอยฉะนั้นตัวนี้นะคะถือว่าไซส์ใหญ่แล้วเจอสายแร่บางๆแบบนี้เป็นเรื่องดีนะคะหาได้น้อยเนอะปกติเราจะเจอสายแร่ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่านี้ค่ะเม็ดนี้ถือว่าใหญ่ประกอบเพชรนะคะองค์ประกอบดีองค์ประกอบเพชรเยอะหน้ายาวแหวน สองจุดแปด เซนค่ะมากับไซส์ห้าสิบห้าทำไซส์เพิ่มลดฟรีสามเบอร์เกินจากสามเบอร์ชำระเบอร์ละแปดร้อยบาทและวงสุดท้ายนะคะเราส่งต่อที่ราคาเบาๆเลยค่ะ สองแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะทุกรายการที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะคะจะทำใบรับรองพลอยให้ทุกเม็ดนะคะสิ่งที่การันตีก็คือว่าพลอยทั้งเจ็ดรายการเป็นบุษราคัมแท้นะคะ Yellow Sapphire ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่สยามบ้านเราหรือในบริเวณของบ่อบางกระจะจังหวัดจันทบุรีเจ็ดชิ้นเจ็ดแบบเจ็ดสไตล์มีความสวยงามแตกต่างกันไปมีความคุ้มค่าทุกชิ้นและน่าสะสมทุกวงค่ะวันนี้ครบถ้วนแล้วนะคะหากพี่ๆไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆรีวิวของหลุดจำนำสวยๆนะคะที่มากับความตรงปกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะสำหรับ Irin_Gems นะคะพี่ๆกดติดตามกด subscribe กันไว้ได้เลยค่ะพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะสวัสดีค่ะ